ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับอิ๋ว Style Thapanee แล้วนะคะ ตอนนี้อิ๋วอยู่ที่เมกะบางนานะคะ ก็วันนี้ตั้งใจจะมาแว็กซ์ขนคิ้วที่ Anastasia นะคะ แล้วก็จะมาดูเสื้อผ้าด้วยว่าตอนนี้เทรนด์แฟชั่นเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือคิ้วที่แว็กซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ไม่ได้ถ่ายตอนเข้าไป รับบริการนะคะ แต่ว่ามาถ่าย finish ให้ดูเลยนะคะ ว่าหลังจากแว็กแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะอิ๋วจะแนะนำเพื่อนๆว่าก่อนที่จะมาแว็กซ์เนี่ยคือภายในสามสัปดาห์เนี่ยถ้าเราทิ้งระยะเวลาจากการทำเลเซอร์ หรือว่าการทายาสิวไม่ถึงสามสัปดาห์เนี่ยเขาจะไม่ทำให้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าผิวมันจะบาง ให้เราเว้นระยะจากการเลเซอร์ หรือจากการทายาสิวเนี่ยไม่น้อยกว่าสามสัปดาห์ ก็วันนี้ที่อยู่ทำมานะคะ ก็จะมีแว็กซ์คิ้วพร้อมมาร์คสาหร่าย อันนี้แว็กซ์คิ้วอย่างเดียวราคาแปดร้อยบาท มาร์คสาหร่ายเนี่ยอีกสองร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน นะคะ มีแว็กซ์หนวดไปนะคะ จากสี่ร้อยบาทเขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำพร้อมกันก็คือจะเหลือสองร้อยบาท แล้วก็มีสครับปากอีกสองร้อยนะคะ อิ๋วซื้อผลิตภัณฑ์เข้ามาสองอย่างนะคะ จะมีเป็นแปรงเขียนคิ้ว แล้วก็ตัวเจลเขียนคิ้วนะคะ ตัวเจลเขียนคิ้วจะสีคาเมลนะคะ ราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ตัวแปรงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็สินค้าจะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ตอนที่เข้าไปใช้บริการนะคะ เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับกระดูกโหนกคิ้วของเรานะคะ แล้วก็บอกว่าทำไมคิ้วเราถึงแบบไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ ปัญหาของคิ้วเราคืออะไร อย่างปัญหาของอิ๋วเนี่ย ก็คือหางคิ้วด้านซ้ายเนี่ยจะสั้นนะคะ แล้วก็หัวคิ้วด้านขวาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ค่ะ ก็คือเหมือนมันมันจะสั้นไป คิ้วข้างนี้จะโก่งกว่า พี่เขาก็ปรับให้นะคะ ให้รู้สึกว่ามัน balance ใกล้เคียงกันที่สุดนะคะ ก็จริงๆเราดีมากเลยนะคะ สอนเขียนคิ้วเลยนะคะ ว่าเขียนยังไงอะไรเงี้ย จับมือเขียนกันเลย ก็โดยรวมแล้วถือว่าดีมากเลยนะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนที่ล้างหน้าแล้วมาเขียนคิ้วใหม่ เดี๋ยวอิ๋วจะลองมาเขียนให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็ตอนนี้อิ๋วก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มาอัปเดตคิ้วให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปล้างแล้วก็จะลองเขียนใหม่ตามที่พี่เขาได้แนะนำมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเช็ดคิ้วพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเค จะเช็ดจากข้างนี้ก่อนนะ ที่พี่เขาเขียนให้นะคะ เขาจะใช้เจลของ Anastasia แล้วก็มีใช้เป็นมาสคาร่าคิ้วใสๆอะค่ะ ให้คิ้วมันตั้งอยู่ทรง ก็ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าสำลีแบบไม่มีติดเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาเช็ดอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็นี้ข้างขวานะคะ ก็สำลีสะอาดหมดแล้วนะ ข้างซ้ายก็ไม่เหลือแล้วนะคะ ก็นี่คือคิ้วที่แว็กซ์มา โดยที่ไม่ได้เขียนใดๆเลยนะคะ เช็ดออกหมดแล้ว วิธีการหาตำแหน่งคิ้วที่พี่เขาสอนมานะคะ ก็คือให้วัดจากมุมปากนะคะ แล้วก็เฉียงขึ้นไป จะเห็นว่าปลายคิ้วอยู่จะต้องอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันลงมาไม่ถึงเห็นไหมคะ ก็คืออยู่จะต้องวาดคิ้วลงมาหาคิ้วให้ถึงตรงนี้นั่นเอง ส่วนหัวคิ้ว เห็นไหมคะ ข้างนี้อยู่ก็จะขาดไปนิดนึง ต้องลากมาให้มันแบบมีเงามาถึงตรงนี้อะค่ะ มันจะได้ดู balance แล้วก็คิ้วข้างนี้อยู่จะยกกว่าข้างนี้ เวลาเขียนก็จะพยายามให้ข้างนี้ยกให้เท่าข้างนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นแปรงของ Anastasia นะคะ ที่อยู่ได้มา เจลเขียนคิ้วนะคะ เป็นสีคาเมลนะคะ ที่เขาเลือกให้นะคะ คือ วาดตรงนี้ก่อน ค่อยไล่ไปหาตรงนี้นะคะ หางคือต้องยาวลงไปนิดนึง โอเค หางประมาณนี้ คือจริงๆมันก็มีรูปคิ้วมาที่เขียนตามได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ แต่ปัญหาของอิ๋วก็คือคิ้วตรงนี้ มันบาง มันแอบแหว่งหายไป อันนี้คือเป็นเป็นมาตั้งแต่แรกเลย ก็คือต้องถมเข้าไปให้มันเต็ม เป็นไงบ้างคะ ข้างนี้เขียนเอง ก็น่าจะพอไหวอยู่เนาะ มาข้างนี้ต่อ ก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนที่พี่ใน Anastasia เขาเขียนให้นะคะ แต่ว่าก็ดีกว่าที่ไม่ได้ไปแว็กซ์คิ้วมาเลยแล้วเขียนนะคะ อันนั้นก็คืออยู่จะใช้เวลานานมาก อันนี้ก็ใช้เวลาน้อยลงนะคะ คิ้วก็ได้ทรงมากขึ้นนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวก็ต้องไปพัฒนาเขียนให้มันแบบเป๊ะขึ้นเร็วๆนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปทำแนะนำให้โทรเข้าไปจองคิวก่อน เข้าไปที่เว็บไซต์ Anastasia ได้เลยนะคะ เขาจะมีเบอร์โทรของแต่ละสาขาบอกไว้ เพื่อนๆก็นัดคิวเขาก่อนนะคะ ที่อยู่มีมาฝากก็ประมาณนี้นะคะ ก็ชอบไม่ชอบยังไง มีอะไรติชมยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะให้อยู่ทำคลิปอะไรแจ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอตัวลาไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ